หลวงพ่อพริ้ง วัดแจ้ง หรือพระครูอรุณกิจโกศล ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์จอมขมังเวทยุคเก่าแห่งเกาะสมุยท่านมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองพระเครื่องและเครื่องรางของท่านเป็นที่นิยมของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นอย่างมากประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อพริ้งนั้นท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองสี่สามสี่ ที่ตำบลละเม็ดอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นบุตรคนโตในจำนวน สิบเอ็ด คนจนเมื่ออายุได้ สิบเจ็ด ปีจึงบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดป่าเลไลต่อมาเมื่อมีอายุครบบวชท่านได้อุปสมบทณวัดสโมสรได้รับฉายาว่าโกสโลจากนั้นก็ได้ร่ำเรียนวิชาอยู่ระยะหนึ่งก่อนไปจำพรรษาที่วัดเขาแก้วอยู่เป็นเวลาหลายปีจนกระทั่งได้รับอาราธนาจากพญาเจริญราชภักดีนายอำเภอเกาะสมุยพร้อมด้วยชาวบ้านนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัดแจ้งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดแจ้งเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนในปีพ.ศ. เดียวกันท่านมีฉายาว่าจอมวิทยาคมแห่งเกาะสมุยเพราะท่านเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาคมและไสยศาสตร์หลายแขนงเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งของภาคใต้ที่พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชให้ความนับถือมากและนิมนต์ท่านร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลที่ท่านเป็นเจ้าพิธีหลายครั้งด้วยกันวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมท่านสร้างและปลุกเสกเอาไว้หลายชนิดเช่นเหรียญรุ่นแรกที่สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากที่สุดถือได้ว่าเป็นเหรียญพศเก่าเหรียญหนึ่ง ยันด้านหลังเหรียญของท่านจะมีลักษณะเป็นยันแบบเดียวกับเหรียญหลวงพ่อกล่อมแห่งวัดโพปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นเหรียญนิยมอันดับหนึ่งของเมืองสุราษฎร์ธานีจนทำให้หลายคนเข้าใจว่าหลวงพ่อพริ้งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกล่อมแต่จากการศึกษาประวัติของหลวงพ่อพริ้งไม่ได้พบเลยว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกล่อมการที่ยันด้านหลังของเหรียญเหมือนกันน่าจะสันนิษฐานได้ว่าคณะผู้จัดสร้างคงจะเอาแบบยันมาจากเหรียญหลวงพ่อกล่อมเหรียญรุ่นนี้เท่าที่พบเห็นด้านหลังมียันสองแบบคือนอกจากยันเหมือนหลวงพ่อกล่อมแล้วยังมีคนเคยพบเห็นยันห้าอีกแบบหนึ่งด้วยส่วนด้านหน้าเป็นพิมพ์เดียวกันประสบการณ์ของเหรียญรุ่นนี้มีทุกด้านแต่ที่เด่นที่สุดคือคงกระพันพอเมื่อสมัยก่อนนั้นเด็กเกาะสมุยกับเด็กบ้านดอนซึ่งอยู่ในตัวเมืองไม่ค่อยจะถูกกันนักเจอหน้ากันทีไรก็ประลองยุทธกันทุกทีมีเด็กเกาะสมุยคนหนึ่งห้อยเหรียญรุ่นนี้เพียงเหรียญเดียวถูกเด็กวัยรุ่นบ้านดอนรุมสกรรมหน้าโรงหนังแห่งหนึ่งจนกิ้งตกคูมีทั้งมีดทั้งไม้ที่ประเคนเข้าใส่แต่ก็หามีเลือดไม่ นับได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังอีกเหรียญหนึ่งพระประหลอดสร้างเมื่อปี สองพั พันห้าร้อยหก ทำพิธีปลุกเสกใหญ่ มีพระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกมากมาย อาทิหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอ หลวงพ่อเริ่มวัดคีรีวงการาม หลวงพ่อพุ่มวัดคีรีมาศ เป็นต้น รุ่นนี้มีทุกด้าน ตั้งแต่เมตตามหานิยมยันแคล้วคลาด โดยหลวงพ่อพริ้งได้จารอักขระในแผ่นตะกั่วปลุกเสก ผสมเป็นเชื้อไปด้วย และยังผสมด้วยปลอดป่า ซึ่งเป็นวัตถุอาถรรพ์ตามธรรมชาติเข้าไปอีก นับได้ว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม ไม่แพ้เหรียญรุ่นแรกเลยทีเดียว สาริกาตะกรุดทองคำ จำนวนการสร้างไม่มาก เนื่องจากวัสดุที่นำมาสร้างมีจำนวนจำกัด ซึ่งต้องรวบรวมเวลาหลายปี จึงจะครบตามตำราของท่าน อย่างเช่นตะกรุดที่ใช้ม้วนนั้น ต้องได้มาจากโลหะที่หลอมรวมหลายชนิด บนตะแกรงเผาศพกลางแจ้ง เช่นทองคำ และเงินปากผีจากผู้ชายที่ตายในวันแข็ง และนำมาหลอมรวมตีเป็นแผ่นบางๆ แล้วถึงลงอักขระตามตำรา อีกทั้งต้องหาผงอาถรรพ์อีกหลายชนิด มาตำผสมหลอมรวมตามสูตร ทั้งใช้พอกด้านนอกตะกรุด อาทิว่านสาริกา ดินเจ็ดป่าช้า เป็นต้น จากนั้นจึงนำไปทาสีทองบลอน แล้วจึงนำไปทำพิธีปลุกเสก ซึ่งแรกๆนั้น หลวงพ่อก็ทำเม็ดใหญ่ แต่ทำได้ไม่เท่าไหร่ หลวงพ่อเล็งเห็นว่า หากทำใหญ่ คงทำได้ไม่กี่เม็ด หลวงพ่อเลยทำเม็ดเล็กกว่ามาแทน และใช้การลงยันเป็นลงหัวใจแทนลงยันเต็ม ว่ากันว่าเสกจนอีกามาจับเกาะ จึงจะเป็นอันสำเร็จพิธี ตามตำนานกล่าวไว้ว่า วิชากาจับหลักคือ การตั้งเครื่องบวงสรวงต่างๆ แล้วสวดภาวนาให้แม่อีกา พออีกา ลงมาเกาะที่หลักโลงศพ จึงจะเสร็จพิธี แต่วิชานี้ผู้ที่สำเร็จคงมีเพียงหลวงพ่อพริ้งวัดแจ้งเท่านั้น เพราะวิชานี้หากผู้ใช้ไม่เก่งกล้าจริงๆ อาถรรพ์จะเข้าตัว และเป็นบ้าในที่สุด พุทธคุณใช้ดีที่สุดทางเจรจาค้าขาย เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ดีเยี่ยม ผู้คนหลงไหลในวาจา เหมือนดั่งนกสาริกาที่เปล่งเสียงร้องไพเราะชวนฟัง จะใช้คู่กับลูกไม้กัลยา ซึ่งลูกไม้กัลยาจัดเป็นเครื่องรางที่หายาก เป็นวิชาที่หายสาบสูญไปแล้ว สมัยก่อน ชาวสมุยเรียกว่าเม็ดยาหมอ เหตุที่เรียกอย่างนี้เพราะ หลวงพ่อพริ้งจะทำให้เฉพาะคนที่เป็นนายหนังตะลุง โรงลิเก หมอตำแย หมอยา สัปเหร่อ หรือผู้ที่มีอาชีพช่วยเหลือคน หรือผู้ที่เสี่ยงต่อการโดนของโดนคุณไสย จำนวนการสร้างจะน้อยกว่าสาลิกามาก ซึ่งหายากมากจริงๆ สมัยก่อนนั้น ถ้าใครอยากได้ ต้องไปขอรับจากมือของหลวงพ่อพริ้งเอาเอง บางคนต้องลงเรือข้ามฝั่ง จากสุราษฎร์หรือนคร เพื่อไปขอของดีชิ้นนี้จากท่าน แต่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับ เพราะหลวงพ่อพริ้งนั้น เลือกที่จะให้โดยดูจากความเหมาะสม เป็นเครื่องรางที่ใช้สยบอาถรรพ์ กำจัดคุณไสย ขับไล่ภูตผี กันยาสั่ง และมีเมตตาอยู่ในตัว สมัยก่อนจะใช้อมไว้ใต้ลิ้น เวลาไปติดต่อเจรจา สมัยนี้จะเลี่ยมไว้อย่างดี แขวนติดตัวก็สำเร็จเหมือนกัน หลวงพ่อพริ้งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เข้มขลังทางคาถาอาคมมาก ความเป็นอยู่ของท่านเป็นสมถะอย่างยิ่ง ท่านเป็นเจ้าอาวาสแทนที่จะอยู่ในกุฏิใหญ่ แต่กลับไปสร้างศาลาโล่งๆ ใต้ต้นพิกุลในบริเวณวัด ใครผ่านไปมาหรือกราบนมัสการ ก็พบได้สะดวก ถึงแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปแล้ว แต่บรรดาศิษยานุศิษย์ก็ยังให้ความเลื่อมใสศรัทธาท่าน มาจนถึงปัจจุบัน